ดีค่ะดิฉันนางสาวสัชีเวรบุญช่วยพร้อมกับนางสาวสุริญญาเพชรรักนางสาวนันพศนสีจันทร์นางสาวสุการดาสีจัน,น,นทร์นายธนชุมทองนายนัชกรทองใบดัฉันกษมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งโรงเรียนนสดานุกระดิษนน,นุศรและหัวข้อในการศึกษาคนฟ้าได้ตนเองของกลุ่มพวกเราคือการดับป่นจากการกราแฟาค่ะ ตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองครูที่ปรึกษาครูจินนิพานาคาสีนิลิที่มาและความสำคัญของโครงงานกาแฟถือได้ว่าเป็นสินค้าที่มีการซื้อขายกันมากที่สุดเป็นลําดับสองของโลกรองจากน้ำมันปิโตเรเลียมวิวัฒนาการการกินกาแฟเป็นไปอย่างแพร่หลายไม่ว่าจะเป็น กาแฟสำเร็จรูปจากภาคอุตสาหกรรมกาแฟสดจากร้านค้าหรือแม้กระทั่งในครัวเรือนมูลค่าอุตสาหกรรมกาแฟในประเทศไทยปีพุทธศักราช2561สูงถึง17ล้านบาทมีการผลิตกาแฟ20,000ตันต่อปีแต่ไม่เพียงพอต่อผู้บริโภคในประเทศไทยมีปริมาณกาแฟาแฟเหลือจำนวนมากกว่า 29,000กันตันต่อปีในปัจจุบันมีร้านค้าหรือร้านคาเฟ่เพิ่มมากขึ้นเพราะเหตุนี้จึงทำให้มีปริมาณก,กาแฟาเหลือทิ้งเป็นจำนวนมาก การศึกษาพบว่ากากาแฟมีส่วนช่วยในการดับกลิ่นอับกลิ่นไม่พึงประสงค์กลุ่มของผู้ศึกษาค้นคว้าจึงมีแนวคิดที่จะศึกษาวิธีการทําก้อนดับกลิ่นจากกากาแฟและความพึงพอใจของกลุ่มทดลองที่มีต่อการใช้ก้อนดับกลิ่นจากกากาแฟเพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับกากาแฟสจุประสงค์ของการศึกษา 1>, 1เพื่อศึกษาวิธีการทำก้อนดับกลิ่นจากกากาแฟ 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของกลุ่มทดลองที่มีต่อการใช้ก้อนดับกลิ่นจากกากาแฟวิธีการศึกษาค้คว้าพผังงาน 1. เริ่มต้น 2. ตั้งชื่อก้อนดับกลิ่นจากกากาแฟ 3. ตั้งคำถามและสมมติฐานในการศึกษาคน้นคา้า 4. ศึกษาข้อมูลและแนวคิดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำก้อนดับกลิ่นจากกากาแฟ5 ออกแบบชิ้นงานและเครื่องมือในการศึกษาค้นคว้าการรังบบนคือผลการทดลอง 6. จัดเตรียมอุปกรณ์ 7. สร้างก้นแนวกลิ่นจากกาดกาแฟ8ทดลองแช้และประเมินผลกันใช้ก้นแนวกลิ่นจากกากาแฟถ้าไม่พึงพอใจให้ออกแบบชิ้นงานใหม่ 9. รายงานผลการศึกษาค้นคว้า 10. นำเสนอผลการศึกษาค้นคว้า 11. สิ้นสุดนำกากาแฟไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วนำไปอบใน้ีโมอบลมร้อน3รอบรอบที่1นอบ15นาทีไฟ175องศารอบที่สอบ10นาทีไฟ175องศารอบที่3อบ10นาทีไฟ150งองศาอัจจากนั้นกรองด้วยผ้าขาวบางนำแป้งมันไปผปสมกับน้ำแล้วตั้งบนเตาคนจนกว่าแป้งมันจะสุก แล้วนำไปผสมกับกากกาแฟที่เตรียมไว้กับกากกาแฟที่เตรียมไว้เมื่อผสมกากกาแฟได้ที่แล้วให้นำแบ่งใส่แม่พิมพ์พิลนิดเมื่อใส่แม่แม่พิมพ์จนเต็มให้แกออกมาแล้วนำไปตากแดดประมาณ5-6วันจนกว่ากากกาแฟจะแห้งสนิทเมื่อแห้งสนิทแล้วนำใส่บรรจุภัณฑ์แล้วติดฉลาก วิธีวัดประสิทธิภาพเบื้องต้นของชิ้นงานโดยพวกเราได้สร้างแบบฟอร์มขึ้นมาเพื่อน,นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหห้องเรียนพิเศษโดยมีสิบข้อและห้าตัวเลือกครับผลของการศึกษาคุณภา,าพความพึงพอใจของคทดลองสรุปผลการทดลองจากการศึกษาคุณภาพการทำก้อนหนับกลิ่นาก,กาแฟมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาวิธีทำก้อนหนับกลิ่นาก,กาแฟและศึกษาความพึงพอใจ ของผู้ทดลองใช้ที่มีผลต่อการใช้ก้อนดับกลิ่นจากกากาแฟพบว่าผู้ทดลองใช้มีความพึงพอใจเฉลี่ยรวมอยู่ในระดับความพึงพอใจมาก4.3ประเด็นที่มีผู้ทดลองใช้มีความพึงพอใจมากคือรูปร่างและขนาดของก้อนดับกลิ่นความปลอดภัยในการใช้ก้อนดับกลิ่นจากกากาแฟมุภัณฑนของก้อนดับกลิ่นอายุการเก็บรักษาความสะดวกในการใช้งานก้อนดับกลิ่น และกลิ่นของก้อนดับกลิ่นความพึงพอใจโดยรวมผลิตภัณฑ์ก้อนดับกลิ่นสำหรับประเด็นที่มีความพึงพอใจน้อยคือความสามารถในการดับกลิ่นคุณภาพของก้อนดับกลิ่นจากกากาแฟและความสามารถในการลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ซึ่งตรงกับสมมติฐานการศึกษาค้นคว้าที่ว่า่าเฉลี่ยความพึงพอใจโดยรวมของกลุ่มทดลองไม่ต่ำกว่าระดับพึงพอใจมาก บทสรุปและการนอพิพายผลจากการศึกษาคนคว้าก้อนดักกลิ่นจากก,กาาแฟมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาวิธีการทำก้อนดักกลิ่นจากกากาแฟและศึกษาความพึงพอใจของกลุ่มทดลองที่มี ต่อการใช้ก้อนดับกลิ่นจากก,กาแฟเพราะว่าผู้ทดลองให้ความพึงพอใจเฉลี่ยรวมอยู่ในระดับความพึงพอใจมากคือ4.3ประเด็นที่ผู้ทดลองใช้ให้ความพึงพอใจมากคือรูปร่างและขนาดของก้อนดับกลิ่นความปลอดภัยในการใช้งานของก้อนดับกลิ่นะลิุภัณฑ์ของก้อนดับกลิ่นอายุในการเก็บรักษา ความสะดวกในการใช้งานของก้อนดับกลิ่นกลิ่นของก้อนดับกลิ่นความพึงพอใจโดยรวมกับผลิตภัณฑ์ที่มีความพึงพอใจน้อยคือความสามารถในการดับกลิ่นของก้อนดับกลิ่นคุณภาพของก้อนดับกลิ่นจากกากาแฟและความสามารถในการลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ของก,รกร้อนดับกลิ่นอาจามีสาเหตุมาจากกลิ่นของก้อนกาแฟใส่กลิ่นแต่งลงไปน้อยเกิน สอดคล้องกับผลการศึกษาค้นคว้าของเบชาม,มาและคณะ2,559ที่ได้มีทันทำศึกษาเรื่องสบู่จากกากาแฟอาราบิก้าเพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์และวิธีการทำผลศึกษาพบว่าหากนำกลิ่นต่างๆมาใส่ในกากาแฟะจะช่วยเพิ่มความหอมชื้นขึ้นมากขึ้นค่ะข้อเสนอแนะ 1>, 1. ข้อเสนอแนะในการนำไปใช้งาน1.1ก้อนดับกลิ่นจากกากาแฟามีอายุในการเก็บรักษาค่อนข้างสั้นจึงควรมีการพัฒนาสูตรที่สามารถเก็บรักษาได้นานยิ่งขึ้น1.2กาแฟาในแต่ละร้านค้ามีความเชนที่ต่างกันจึงควรเพิ่มเวลาในการอบเพื่อให้แห้ง ข้อเสนอแนะในการนำไปศึกษาค้นคว้าต่อไป2.1ก้อนดับกลิ่นจากกากาแฟเป็นการนำเอาของเหลือมาใช้อย่างคุ้มค่าควรมีการพัฒนาเพื่อศึกษาต่อยอดวิธีการทำก้อนดับกลิ่นจากกากาแฟหรือนำกาแฟไปใช้ประโยชน์อื่น ข้อเสนอแนะ 1. ข้อเสนอแนะในการนำไปใช้งาน1.1ก้อนดับกลิ่นจากกากาแฟามีอายุในการเก็บรักษาค่อนข้างสั้นจึงควรมีการพัฒนาสูตรที่สามารถเก็บรักษาได้นานยิ่งขึ้น1.2กาแฟาในแต่ละร้านค้ามีความเชนที่ต่างกันจึงควรเพิ่ม